สวัสดีครับ ก็มาต่อที่คลิปการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 ข้อ 6 นะครับ ในคลิปที่แล้วตอนแรกผมกะว่าจะเฉลยทั้งข้อ 5 ข้อ 6 รวมในคลิปเดียวกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกมันเริ่มยาวก็เลย เปลี่ยนเป็นเฉลย ข้อ 5 อันนึง แล้วก็เฉลยข้อ 6 อีกคลิปหนึ่งนะครับนั้นคลิปนี้ก็คลิปต่อจากอันที่แล้วนะครับ เป็นการเฉลย ข้อ 6 ทุกข้อย่อยนะครับ โจทย์แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวทชั้นม.4 เล่ม 2 นะครับ ขอต่อเลยนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเฉลยข้อ 5 ไปแล้วนะครับ ที่หาค่า exact value ของ x แล้วก็นั่งคำนวณโดยใช้ค่าประมาณของ x นะครับ ก็ยาวเลยนะ เป็นโจทย์แบบฝึกหัดในการฝึก คิดเลขแค่นั้นเองนะ โอเค ต่อไปก็มาดูข้อ 6 เลยนะครับ จงหาเซตคำตอบของอสมการต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก 1 มาก5กำลัง x มากกว่าเท่ากับ 27 นะครับ เราก็เทคล็อกสองข้างได้นะครับ เราใช้ล็อกฐาน 10 เนาะ เพราะว่าปกติในหนังสือชอบใช้ล็อกฐาน 10 แต่ว่าที่ผมบอกไปนะ ปกติ ถ้าในคณิตศาสตร์อื่นๆ ทั่วๆไปตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย เราชอบใช้ล็อกฐาน e มากกว่านะครับ เพราะว่ามัน โผล่ในคณิตศาสตร์อย่างเป็นธรรมชาติตามชื่อมาเลยนะ natural logarithm แต่ที่นี้ผมก็จะใช้ล็อกฐาน 10 ตาม ที่นิยมใช้กันในระดับม.ปลายนะครับ ก็เทคล็อกสองข้างเป็นแบบนี้นะครับ จากล็อกฐาน 10 เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะ ดังนั้นเวลาเดี๋ยวนะเลอะเทอะเลย เวลาเรามี a มากเท่ากับ b เงี้ยใส่ล็อกสองข้างก็เครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นผมก็เอา x ลงมาได้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ล็อก 5 นี่มากกว่า 0 นะครับล็อก 1 เป็น 0 แล้วล็อก 5 มากกว่า 0 นะ กราฟอย่าลืมว่ากราฟมันประมาณนี้นะ เวลาใส่ 1 เข้าไปเนี่ยตอบ 0 แล้วก็อะไรที่มากกว่า 1 ตอบมากกว่า 0 นะครับ ดังนั้นล็อก 5 มากกว่า 0 พอล็อก 5 มากกว่า 0 เราหารทั้งสองข้างได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เครื่องหมายก็จะเป็นแบบนี้ ก็สรุปว่าข้อ 1 เนี่ยตอบว่า x มากกว่าเท่ากับล็อก 27 ส่วนล็อก 5 นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบก็คือตั้งแต่ ล็อก 27 ส่วนล็อก 5 ไป infinity นั่นเอง อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตามนี้ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ โอ้ ที่เริ่มไม่พอเนาะ เดี๋ยวผมก็เว้นที่ไว้น้อยซะด้วยสิ ไม่เป็นไร ขอขีดคั่นตรงนี้แล้วกันนะ มาดูข้อ 2 นะครับ มันมี e ยกกำลัง 2x ลบ e กำลัง 2x แล้วก็มากกว่า 110 นะ ผมย้าย 110 มาเลยแล้วกันนะ ก็เป็นลบ 110 มากกว่า 0 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครมองไม่ออกเนี่ย เราก็อาจจะนี่อันนี้ 4x นะครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมเขียนเหมือนกันเลย E ยกกำลัง 4x นะครับ แล้วก็ลบกับ e ยกกำลัง 2x แล้วก็มากกว่า 110 แล้วย้าย 110 มา อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ถ้าใครมองออกก็แยกตัวประกอบเลยก็ได้นะครับถ้าใครมองไม่ออกก็มองตัวนี้เป็น a นะ อันนี้เป็น a แล้วอันนี้มันก็จะเป็น a กำลัง2มันก็จะเป็น a กำลัง2ลบ a ลบ110เนี่ยแล้วก็แยกตัวประกอบเหมือนแก้สมการพหุนามอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นในที่นี้เดี๋ยวผมให้ a เท่ากับ มันจะได้เหมือนในคลิปก่อนหน้านี้เนาะให้ a เท่ากับ e กำลัง 2x ก่อน เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่า a กำลัง2ก็คือ e กำลัง 4x แล้วก็เปลี่ยนเป็นสมการสมการที่เรา น่าจะคุ้นเคยมากกว่าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมการพหุนามธรรมดาละเราก็แก้สมการพหุนามเนี่ยเราก็เรียนกันมาแล้วเนาะเราก็แค่แยกตัวประกอบนะครับ มี 11 กับ 10 แล้วก็ลบกับบวกนี้นะครับ แล้วก็อย่าไปจับแต่ละวงเล็บมากกว่า0ไม่ใช่อย่างนั้นทฤษฎีคือถ้ามีวงแต่ละวงเล็บคูณกันเท่ากับ0เนี่ยเราจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0แล้วก็หาแต่ละอันได้แต่ว่าเวลามันเป็นอสมการก็คือเราก็ต้องเขียนเส้นจำนวนแบบที่ เคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับเราก็ใส่เครื่องหมายบวกลบบวกอะไรเงี้ยนะก็คือคิดเครื่องหมายว่าอันเมื่อไหร่เป็นบวกเมื่อไหร่เป็นลบนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าอันเนี้ยคือเครื่องหมายของตัวนี้แล้วเราอยากให้ตัวนี้มันมากกว่า0เราก็เลย เอาเฉพาะที่เป็นบวกมาตอบก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มหน้าก่อนนะครับหน้าไม่ที่ไม่พอละ นั้นตรงนี้ถ้าตอบเป็นใน A ก็คือ A จะต้องอยู่ในช่วง ที่น้อยกว่าลบ10หรือ A มากกว่า11นะครับแต่นี้ยังไม่เสร็จนะเพราะที่จริงเราต้องแก้อสมการในตัวแปร x และ a คือ e ยกกำลัง 2x นะครับดังนั้นก็คือแบบนี้ e กำลัง 2x น้อยกว่าลบ10หรือ e กำลัง 2x มากกว่า11ตรงนี้ก็คือไม่มีคำตอบนะครับหรือเซตคำตอบเป็นเซตว่างเพราะว่าที่ผม บอกไปแล้วนะ e ยกกำลังใดๆเนี่ยมันก็เป็นตัวที่มากกว่า0ดังนั้นไม่มีทางที่จะน้อยกว่า ลบ10ได้นะครับก็เลยแก้อันนี้อันเดียวนะครับ e กำลัง 2x มากกว่า11อันนี้ก็ take log ได้นะครับอันนี้มันเป็นฐาน e แล้วเนาะก็ใส่ log ฐาน e ไปแล้วกันนะครับ ก็ใส่ log ฐาน e แบบนี้ จากนั้นก็เอา 2x ลงมานะครับ แล้วก็ x ก็เลยมากกว่า1ส่วน2 log 11 แบบนี้จะเขียนเป็น log 11 แล้วก็ส่วน2นี้ก็ได้นะแล้วแต่นะครับดังนั้นเซตคำตอบก็คือ log 11 แล้วก็หารด้วย2นี้แล้วก็ไป infinity ก็ได้คำตอบของ ข้อ2นะครับนี่คือเซตคำตอบของมัน ต่อไปมาดูข้อ3นะครับผมเว้นที่ไปแล้วนี่ log x มากกว่า ลบ 3.5 นะครับ เราก็อาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ก่อน ลบ 3.5 ก็คือเท่ากับ log ของ 10 ยกกำลังลบ 3.5 นะ เพราะว่าอันนี้เราใช้ log ฐาน 10 อยู่ดังนั้น ถ้าคิดเลขตัวนี้เราก็จะเอาลบ 3.5 ลงมา แล้วก็ log 10 ฐาน 10 ตอบ 1 ก็เลยเท่ากับตรงนี้แหละนะ แล้วก็เราก็ใช้ความจริงที่ว่า log มันเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ดังนั้นเวลาเรามี a มากกว่า b เนี่ยเราใส่ log ฐาน 10 2 ข้างก็ได้นะครับ แล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามี log a มากกว่า log b เนี่ยเราก็สรุปได้ว่า a มากกว่า b นะอันนี้ สมบัติของ log นะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นตอนนี้เราก็ใช้สมบัติของ log ต่อนะครับ ก็เลยได้ว่า x ก็ต้องมากกว่า 10 ยกกำลัง ลบ 3.5 นั่นเอง แค่นี้นะครับ ก็เลยเซตคำตอบก็เขียนตามนี้นะ มากกว่า 10 ยกกำลังลบ 3.5 นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 นี้ต้องระวังละ ที่จริงคือมันมีอันนึงที่ผมก็ลืมบอกไปตั้งแต่แรกเนาะคืออย่างข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันเป็นเลขชี้กำลังเนี่ยเลขชี้กำลังของ exponential function เนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆก็ได้ แต่ว่าพอ log เนี่ย โดเมนมันคือต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะครับ ดังนั้นที่จริงพวกเนี้ยที่จริงผมต้องเขียนแต่แรกเนาะว่า x ต้องมากกว่า 0 ด้วยนะ อย่างเช่นข้อ 3 เนี่ย x ต้องมากกว่า 0 ด้วย แต่ว่าพอมากกว่า 10 ยกกำลังลบ 3.5 เนี่ย มันก็มากกว่า 0 อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ต้องตรวจอะไรเพิ่ม แต่ว่าข้อ 3 นี่ จะทำต่อต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็คือไอตัว 7x บวก1เนี่ยมันต้องมากกว่า 0 ด้วยนะครับนั้นผมเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะ 7x บวก1มากกว่า 0 เพราะฉะนั้น x ต้องมากกว่าลบ1ส่วน7พอเป็นตัวที่มากกว่า 0 แล้วก็สบายใจละทำต่อได้นะ ใช้สมบัติของล็อกอะไรต่างๆได้หมด ก็ ทำแบบเดิมนะครับ ก็คือมี log 7x บวก 1 น้อยกว่าเท่ากับ log 10 ยกกำลัง 4.5 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ 4แล้วก็เหมือนเดิมนะใช้ log เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย ดังนั้นเราก็ปลด log ได้ก็เลยเหลือเป็น 7x บวก 1 ต้องน้อยกว่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4.5 ย้ายข้างไปธรรมดานะครับ x ก็จะน้อยกว่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4.5 ลบ1ส่วน7นะไอ้ 4.5 นี้จะเขียนเป็น9ส่วน2ก็ได้นะครับ มันก็คงทำได้หลายแบบนะ แต่ว่าอันนี้ในที่นี้ผมค้างไว้อย่างนี้เลยแล้วกันนะ สรุปว่า เราได้คำตอบว่า x ต้องน้อยกว่าเท่านี้ แต่อย่าลืมว่าเราต้องเอา intersect กับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ x ต้องมากกว่าลบ 1.7 ลบ1ส่วน7นั้นพอ intersect กันนะครับ รูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ ลบ1ส่วน7มันจะอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็นี่0แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าตามสเกลนะ แต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันต้องมากกว่าลบ1ส่วน7แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 4.5 ลบ1ส่วน7ดังนั้นคำตอบก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเปิดลบ1ส่วน7แล้วก็ปิดที่ 10 ยกกำลัง 4.5 ลบ1ส่วน7ตามเนี่ยนะครับ ตรงนี้วงเล็บอย่างนี้นะครับ เปิดแล้วก็ตรงนี้ ปิดอย่างนี้นะครับอ่ะก็ได้คำตอบเซตคำตอบของข้อ 4 ต่อไปข้อ 5 บ้างนะครับ ข้อ 5เหมือนเดิมนะครับ ก่อนทำต่อนี่ต้องระวังนิดนึงว่าเราจะต้องมีว่า x บวก2ก็ต้องมากกว่า0เนาะเพราะว่ามันอยู่ตรง ล็อกของเนี้ยนะครับโดเมนของล็อกก็คือต้องใส่จำนวนจริงบวกเข้าไปดังนั้นตรงนี้ต้องมากกว่า0ตัวนี้ก็ต้องมากกว่า0นะครับ ก็เลยได้ว่า x มากกว่าลบ2และ x มากกว่าลบ1นะเอา intersect กันนะครับ ก็จะได้ว่า x มากกว่าลบ1แบบนี้นะ จากนั้นนะครับก็แก้สมการต่อนะครับ มันก็จะเป็น log พอตอนนี้ทุกอย่างเป็นบวกแล้วนะครับ ดังนั้นผมใช้สมบัติของ log ได้ก็คือ log m ลบ log n เนี่ยก็เป็น log m ส่วน n นะครับ ก็เป็น log x บวก2ส่วน x บวก1ฐานคือ 0.5 น้อยกว่า2อ๋อ อันนี้ก็ต้องระวังอีกแล้วนะ เพราะว่าฐาน 0.5 นี่มันเป็นฟังก์ชันลดแล้วนะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวต้องมีสลับเครื่องหมายนิดนึงนะครับ 0.5 ก็คือ1ส่วน2นะครับ ดังนั้นผมเขียนเป็น2กำลังลบ1นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเขียนเป็น1ส่วน2แล้วกันนะ ขอโทษครับ เขียนเป็น1ส่วน2ก่อนนะ แล้วก็อยากเป็น1ส่วน2เหมือนกัน ดังนั้น2ก็คือ1ส่วน2ยกกำลัง2นะครับ แบบนี้ อีกรอบก่อนนะครับ เผื่อใครตามไม่ทัน ก็คือเรามี log m ลบ log n เนี่ย ก็เลยเป็น log m ส่วน n นะครับ แล้วก็ฐาน 0.5 0.5 ผมเขียนจาก 0.5 เป็น1ส่วน2นะครับ มันจะได้เข้ากับ 2 นี้เนาะ แล้วก็ พอตรงนี้เป็น log ฐาน1ส่วน2เนี่ย ผมก็เลยเขียนเป็นฐาน1ส่วน2แล้วก็เอา2ไปที่เลขชี้กำลังเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าเอา2ลงดึงลงมา มันก็จะตอบเป็น2 log 1ส่วน2ฐาน1ส่วน2เนี่ย มันก็ตอบ1เอา2คูณ1ก็เป็น2ตามนี้นะครับ หลังจากนี้ตรงนี้เราเวลาเราจะปลดล็อกนี่เราต้องสลับเครื่องหมายนิดนึงนะครับ เพราะว่า พอฐานมันเป็นฐาน1ส่วน2เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันลดนะครับ ก็คือถ้าเวลามี a มากกว่า b เนี่ย แล้วเราใส่ ฐานเป็นพวกที่ฐานน้อยกว่า1เนี่ย เครื่องหมายมันจะสลับนะครับ เพราะว่า มันกลายเป็นฟังก์ชันลด คือไอ้ y เท่ากับ log x ฐาน ฐาน b เนี่ย ถ้า b มันมากกว่า 1 รูปมันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้า b มัน มากกว่า 0 แล้วก็น้อยกว่า 1 เนี่ย รูปมันประมาณนี้เนาะ เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ดังนั้นเครื่องหมายสลับ แน่นอนถ้ามีล็อกเหมือนกันนะ จากนี่ก็จะสลับเครื่องหมายจากน้อยเป็นมากมากเป็นน้อยนะ ดังนั้นตรงนี้น้อยพอปลดล็อกมันจะเป็นเครื่องหมายมากนะครับ ก็จะเป็น x บวก2ส่วน x บวก1นะครับ มากกว่า1ส่วน2กำลัง2นี้นะ แล้วก็คูณไขว้เลยนะครับ มันก็จะ ฝั่งนี้ฝั่งขวามันเป็น1ส่วน4ดังนั้นพอคูณไขว้เนี่ยเอา4คูณไขว้ได้นะครับอ๋อ แต่ x บวก1ไม่คูณไขว้ได้อยู่ดี4นะครับ คูณ x บวก2ส่วน x บวก1มากกว่า0นะ เดี๋ยวนะขอเพิ่มหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้มีข้อควรระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็น เดี๋ยวนะขอโทษ <laughs> มากกว่า0ทำไมเนี่ยเขียนผิดอีกละ1นี้นะครับ ถ้ามันเป็นสมการโดยทั่วไปเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์เอา x บวก1คูณไขว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า x บวก1เนี่ย มันเป็นบวกหรือเป็นลบ สิ่งที่เราทำในการแก้สมการโดยทั่วไปเราจะย้าย1มาฝั่งนี้นะจากลบ1เนี่ยแล้วก็หา ตัวเศษตัวส่วนอย่างเงี้ยนั่งคำนวณไป แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น0ฝั่งนี้ก็แยกตัวประกอบ แล้วก็ทำแบบตอนที่เราเคยเรียนในการแก้อสมการหรือการแก้สมการหรืออสมการพหุนามนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมคูณไขว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไง x บวก2กับ x บวก1ต้องมากกว่า0ดังนั้นก็เลยได้ว่า x มากกว่าลบ1ซึ่งก็คือ x บวก1มากกว่า0พอรู้ว่าตรงนี้มากกว่า0ปุ๊บนี่คูณไขว้ได้เลยนะไม่ได้ต้องสลับเครื่องหมายอะไรเลยด้วย ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ 4x บวก8อันนี้คือคูณตัวเศษธรรมดานะ จากนั้นก็คูณไขว้นะครับ ก็จะเป็น x บวก1แล้วพอย้ายข้างมาก็จะเป็น 3x นะครับ มากกว่า เดี๋ยวนะ 4x บวก8แล้ว x บวก1แล้วก็ 3x 1ลบ8เป็นลบ7ก็เลยได้ว่า x มากกว่าลบ7ส่วน3อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องตรวจกับอันแรกสุดก็คือ x ต้องมากกว่าลบ1ด้วยนะ เราเอามา intersect กันนะครับ ลบ1อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ลบ7ส่วน3อยู่ตรงนี้ เราได้คำตอบคือตรงนี้ พอ intersect กับที่เราคำนวณไว้แต่แรกนะครับ มันก็จะเหลือแค่ตรงมากกว่าลบ1เพราะฉะนั้นก็คือ x ต้องมากกว่าลบ1งั้นเซตคำตอบก็คือแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเขียนไว้แล้วตรงนี้นะครับ ก็เลยจบการเฉลยแบบฝึกหัดข้อ 5 ซึ่งก็คือครบหมดแล้วของการเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 นะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวพอเวลาผมก็จะเฉลยในแบบฝึกหัด 2.7 ในคลิปถัดๆไปครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ